สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ คือในยุคนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงการดูแลพ่อแม่ หรือแสดงความกตัญญูเราก็มักจะนึกถึงการให้ของขวัญ ให้เงินทองใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ดีนะครับมาจากเจตนาที่ดี แต่บางทีเอ่อมันอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดของความหมายที่ลึกซึ้งจริง ๆ ของการดูแลท่าน วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ลึกลงไปอีกนิดครับ โดยจะอิงกับหลักธรรมสำคัญข้อหนึ่งในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ก็คือมงคลข้อที่ สิบเอ็ด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงบิดามารดา ซึ่งเป็นมงคลพื้นฐานเลยนะฮะ ที่เราสร้างได้ในบ้านเราเอง ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากบทความเรื่องของขวัญบำรุงบิดามารดา ห้า ไอเดีย มีมุมมองที่น่าสนใจทีเดียว เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจ และก็สำรวจสิ่งที่บทความเรียกว่า ของขวัญล้ำค่า ห้า ประการ เป็นของขวัญที่แบบว่าเงินอาจจะซื้อไม่ได้ แต่เรามอบให้พ่อแม่ได้จริง ๆ ซึ่งก็คือ เวลา ความใส่ใจ การแบ่งเบา การสร้างสรรค์ แล้วก็แสงสว่างทางปัญญา มาลองดูกันครับว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร แล้วเราจะเอาไปปรับใช้กันยังไงได้บ้าง เอาละครับ มาเริ่มแกะประเด็นแรกกันก่อนเลยทำไมในทางพุทธศาสนาเนี่ยถึงให้ความสำคัญกับการบำรุงพ่อแม่มากขนาดนี้ครับ
ค่ะ หัวใจหลักจริง ๆ เลยนะคะ มันอยู่ที่คำสองคำที่ต้องไปด้วยกัน คือกตัญญูกับกตเวที กตัญญูคือการรู้คุณ ส่วนกตเวทีคือการตอบแทนคุณ แต่ประเด็นคือมันต้องเริ่มจากรู้คุณก่อนค่ะ ต้องรู้ด้วยปัญญาของเราเองนะ ไม่ใช่แค่รู้ผิวเผิน แต่เป็นการตระหนักเอ่อซาบซึ้งถึงพระคุณที่ท่านมีให้ ความเสียสละ ความเหนื่อยยากลำบากกายลำบากใจ ความรักที่ท่านให้เรามาตลอด พอเราเข้าใจตรงนี้จริง ๆ เนี่ยนะคะ ความรู้สึกกตัญญูมันถึงจะเกิดขึ้นจากข้างใน แล้วมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะตอบแทนคุณ หรือกตะเวทีออกมาเอง มันจะออกมาจากใจจริง ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือทำเพราะเป็นหน้าที่เฉยๆ แต่เราจะเห็นคุณค่า แล้วก็มองว่านี่แหละคือโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญสร้างกุศลครั้งใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือต้องเริ่มจากความตระหนักรู้คุณค่าจากใจจริง ๆ ก่อนนี่เอง ในเนื้อหาที่ดูมายังมีการยกย่องสถานะของพ่อแม่ไว้สูงมากเลยนะครับ มีการเปรียบเทียบกับบุคคลสำคัญถึง สาม กลุ่ม
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบนี้ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ กลุ่มแรกคือท่านเปรียบเหมือนพระพรหมของลูก เพราะอะไร เพราะท่านมีพรหมวิหารสี่ให้ลูกเสมอมาอยู่แล้ว คือมีเมตตา ความรักความปรารถนาดี มีกรุณา ความสงสารอยากช่วยเหลือ มีมุทิตาคือยินดีด้วยเวลาลูกได้ดีมีความสุข แล้วก็มีอุเบกขา คือการวางใจเฝ้าดูอยู่ห่างๆ เมื่อลูกเติบโตพอจะดูแลตัวเองได้ พรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์แบบนี้ การดูแลท่านก็เลยเหมือนกับการบูชาพระพรหมเลยค่ะ
โห เปรียบเทียบได้ลึกซึ้งมากครับ แล้วกลุ่มที่สองนะครับ
กลุ่มที่สองคือท่านเป็นบูรพาจารย์ของเราค่ะ
บูรพาจารย์
ใช่ค่ะ คือเป็นอาจารย์คนแรกสุดในชีวิต ก่อนที่เราจะเจอครูที่โรงเรียนซะอีก ท่านสอนเราทุกอย่างเลย ตั้งแต่พื้นฐานการกิน การเดิน การพูดจา แล้วก็เรื่องมารยาท การวางตัว การใช้ชีวิตต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่เราประพฤติตัวดี ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มันก็เหมือนแบบว่าเราส่งการบ้านชิ้นเยี่ยมให้ครูคนแรกของเราได้ชื่นใจได้ภูมิใจนะคะ
อืม การมองว่าความสำเร็จของเราคือการบ้านให้ท่านได้ชื่นใจ นี่เป็นมุมที่น่าคิดจริง ๆ ครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับที่ว่าลึกซึ้งที่สุด
กลุ่มสุดท้ายนี่สำคัญมากค่ะ คือท่านเป็นดั่งพระอรหันต์ของลูก
พระอรหันต์เลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นการเปรียบที่สูงส่งที่สุดแล้ว หมายถึงท่านเป็นเนื้อนาบุญที่ดีเลิศที่สุดสำหรับลูก การทำความดี การทำบุญกับพ่อแม่ ก็เลยเปรียบเหมือนเราหว่านเมล็ดพืชลงในผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ผลบุญที่ได้กลับมามันย่อมมหาศาลอยู่แล้ว การดูแลท่านก็เลยไม่ใช่แค่การตอบแทนคุณนะคะ แต่มันคือการสร้างบุญบารมีครั้งใหญ่ให้กับตัวเราเองด้วย
เข้าใจแล้วครับ
พอเราเข้าใจบทบาททั้ง สาม อย่างนี้ มันก็จะช่วยยกระดับใจเราเวลาปฏิบัติต่อท่าน เราจะทำด้วยความเคารพ ด้วยความตระหนักรู้ ไม่ใช่แค่ทำไปงั้นๆ มีคำคมที่ เออคมคายมากนะคะ เขาบอกว่า ทองแท้หรือไม่ ให้เอาไฟลน คนดีแท้หรือไม่ ให้ดูที่การเลี้ยงพ่อแม่ มันสะท้อนเลยค่ะว่า ความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์คุณธรรมพื้นฐานของความเป็นคนเราจริง ๆ
เป็นเครื่องวัดพื้นฐานจริง ๆ ด้วยครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ได้จริงเลย คือของขวัญ ห้า อย่างที่บทความพูดถึงนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลย เวลา การให้เวลานี่ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่บทความเขาเน้นมาก ๆ คือ มันไม่ใช่แค่ว่าเราอยู่บ้านด้วยกันหรือนาน ๆ แวะไปหาที แต่มันคือการมอบเวลาคุณภาพ หรือ quality time จริงๆ
เวลาคุณภาพ
ใช่ค่ะ คือเวลาที่เราอยู่กับท่านจริง ๆ ตัวอยู่ ใจอยู่ ไม่วอกแวก ไม่มีอะไรมารบกวน อย่างเช่น มือถือ หรือมัวแต่คิดเรื่องงาน เพื่อที่เราจะได้สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันจริง ๆ ค่ะ ในบทความเขาก็ให้ไอเดียที่จับต้องได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่น การเข้าครัวทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ ไม่ใช่แค่ช่วยท่านทำกับข้าวตามปกติอะไรแบบนั้นนะ แต่อาจจะลองเปลี่ยนเป็นกิจกรรมสนุกๆที่ทำด้วยกันได้ เช่น เออชวนกันทำพิซซ่าง่าย ๆ หรือห่อเกี๊ยวห่อปอเปี๊ยะ แต่งหน้าคุกกี้อะไรทำนองนี้ค่ะ มันช่วยเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านให้มีชีวิตชีวาขึ้น มีเสียงหัวเราะได้นะคะ
โอ้ การเปลี่ยนเรื่องธรรมดาธรรมดาให้เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์แบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนที่เราเล่นกับลูกหลานเลย
ใช่เลยค่ะ หรืออีกไอเดียนะคะ คือการทำอัลบั้มรูป หรือทำสไลด์โชว์ภาพเก่าๆด้วยกัน การได้นั่งดูรูปเก่าๆ หรือฟื้นความทรงจำพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตเนี่ย มันช่วยยืนยันคุณค่าและความหมายในชีวิตของท่านได้ดีมากทำให้ท่านรู้สึกว่าเรื่องราวชีวิตของท่านยังสำคัญนะ แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างความผูกพันในครอบครัวได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับครับ
หรือบางทีนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกิจกรรมอะไรใหญ่โตเลยก็ได้ค่ะ กิจกรรมง่ายๆ แต่มีความหมายก็พอ เช่น ชวนกันดูหนังเรื่องโปรดที่ท่านชอบ หรือเล่นเกมกระดานง่าย ๆ หรือแม้แต่แค่นั่งจิบน้ำชากาแฟ คุยกันไปเรื่อยเปื่อย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน แค่นี้ก็ถือเป็นเวลาคุณภาพได้แล้วค่ะ
อืม สิ่งนี้น่าจะสำคัญมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้น หรือบางทีท่านอยู่ลำพัง เพราะความรู้สึกเหงาหรือรู้สึกโดดเดี่ยวนี่มันมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ การให้เวลาคุณภาพเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ท่านยังเป็นคนสำคัญนะ ท่านยังเป็นศูนย์กลางความรักความผูกพันของครอบครัวอยู่ มันช่วยบรรเทาความรู้สึกกังวลว่าจะถูกทอดทิ้ง หรือกลัวจะเป็นภาระให้ลูกหลานได้ดีมากๆเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ การให้เวลาคุณภาพนี่เป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ นะครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่ของขวัญชิ้นต่อไปได้เลย คือความใส่ใจ เพราะการจะให้เวลาคุณภาพได้ มันก็ต้องมีความใส่ใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถูกไหมครับ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการดูแลในเชิงรุกมากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ มันคือการที่เราเอ่อสวมบทบาทเป็นเหมือนคู่หูดูแลสุขภาพให้ท่านเลยค่ะ ทั้งกายและใจเลยนะ ในบทความเขาเสนอไอเดียที่น่าสนใจมากว่า แทนที่เราจะแค่บอกบอกให้ท่านทำนู่นทำนี่เพื่อสุขภาพ ลองเปลี่ยนเป็นการทำด้วยกันค่ะ
ทำด้วยกัน
โอ้กำลังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็ยังได้สุขภาพดีไปพร้อม ๆ กันด้วย
อ๋อครับครับ การเปลี่ยนจากคนบอกเป็นคนชวนทำด้วยกันนี่ลดแรงต้านได้เยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ หรือการเตรียมอาหารสุขภาพร่วมกันก็ดีนะคะ อาจจะช่วยกันคิดเมนู ชวนกันไปซื้อของ หรือมาช่วยกันเตรียมอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เน้นการเพิ่มสิ่งดีๆ เช่นผักผลไม้ ปลา มากกว่าจะไปมุ่งเอ่อห้ามหรือจำกัดของโปรดของท่านอย่างเดียว การได้ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยกัน มันก็เป็นการแสดงความรัก ความห่วงใยที่ชัดเจนแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ บางทีของขวัญที่ดีที่สุดที่เราให้ท่านได้ คือการนั่งลงข้างๆท่าน ตั้งใจฟังเรื่องราว ความกังวล หรือความสุขที่ท่านอยากจะเล่าให้ฟัง ฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่ขัดจังหวะ แค่รับฟังด้วยความเข้าใจ ให้ท่านได้ระบายความรู้สึกออกมาบ้าง
โห การฟังอย่างแท้จริงนี่ เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ความตั้งใจจริง ๆ แล้วก็อีกอย่างคือ การสนับสนุนงานอดิเรกของท่านค่ะ ช่วยส่งเสริมให้ท่านได้ทำในสิ่งที่ท่านรักหรือสนใจ เช่น ถ้าท่านชอบทำสวน ก็อาจจะช่วยหาต้นไม้ใหม่ๆ หรืออุปกรณ์มาให้ ถ้าชอบร้องเพลง ก็อาจจะหาคาราโอเกะมาให้ร้องที่บ้าน การมีสิ่งรักให้ทำ มันช่วยให้ท่านรู้สึกมีคุณค่า มีเป้าหมายในชีวิต โดยเฉพาะหลังวัยเกษียณนะคะ อันนี้สำคัญมาก
ครับผม
หัวใจของของขวัญชิ้นนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมอง จากแค่บอกให้ทำเป็นเรามาทำด้วยกันนะ เป็นการสร้างทีมสุขภาพและความสุขขึ้นมาในบ้านเราเองค่ะ
การเป็นคู่หูนี่เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลยครับ ทีนี้ของขวัญประการที่ สาม คือการแบ่งเบา อันนี้ดูเหมือนจะช่วยลดภาระให้ท่านแบบตรงๆเลย ทั้งเรื่องทางกายแล้วก็ทางใจ
ถูกต้องค่ะ คือการที่เราเข้าไปช่วยลดภาระต่างๆ ที่ท่านอาจจะแบกรับอยู่ ทั้งภาระที่เรามองเห็น แล้วก็ภาระที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ ตัวอย่างที่บทความยกมาก็มีหลายอย่างค่ะ เช่น การรับผิดชอบงานบ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ อาจจะเลือกงานที่เราถนัดแล้วก็ทำเป็นประจำไปเลย เช่น รับหน้าที่ล้างจานทุกวันหลังอาหารเย็น หรือช่วยดูแลเรื่องทิ้งขยะ เรื่องซักผ้าอะไรแบบนี้ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากนะคะ มันทำให้ท่านรู้สึกวางใจได้ แล้วก็เบาแรงไปได้จริง ๆ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ทำตอนที่ท่านบ่น หรือเห็นว่าท่านเหนื่อย แต่ทำให้เป็นกิจวัตรของเราไปเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง หรือการช่วยจัดการเรื่องเทคโนโลยีหรือธุระต่างๆ เรื่องพวกนี้อาจจะดูเล็กน้อยสำหรับเรานะคะ แต่สำหรับผู้สูงวัยบางท่านเนี่ย การใช้สมาร์ทโฟน การจ่ายบิลออนไลน์ หรือการติดต่อธุระทางเน็ตอะไรพวกนี้ มันอาจจะซับซ้อนแล้วก็สร้างความเครียดให้ท่านได้ การที่เราเข้าไปช่วยจัดการให้เรียบร้อย มันก็เป็นการแบ่งเบาภาระทางสมองให้ท่านได้มากเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกอย่างที่บทความให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการแบ่งเบาภาระทางใจ หรือที่เรียกว่า mental load นะคะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็ได้ค่ะ
ภาระทางใจ หรือ mental load เอ๊ะ อันนี้มันคือยังไงนะครับ พอจะขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มันคือภาระที่มนไม่ค่อยเห็นนะคะ คือความเหนื่อยล้าทางความคิด ความกังวลใจที่พ่อแม่ต้องคอยคิด คอยวางแผน คอยเป็นห่วงสารพัดเรื่องเกี่ยวกับลูกอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจนโต การแบ่งเบาภาระตรงนี้ที่ดีที่สุดเลยนะคะ คือการที่เราแสดงให้ท่านเห็นว่า เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบแล้ว เราดูแลชีวิตตัวเองได้ดี ทั้งเรื่องการงาน การเงิน การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต หรือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงของเราเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าการที่เราดูแลตัวเองได้ดี เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ไม่สร้างปัญหาให้ท่านต้องกังวลเนี่ย นี่ก็คือการแบ่งเบาภาระทางใจให้ท่านอย่างมหาศาลแล้วนั่นเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเป็นการพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า การเลี้ยงดู การอบรมสั่งสอนของท่านตลอดมาเนี่ย มันประสบความสำเร็จแล้วนะ ท่านจะได้วางใจ คลายกังวลลงได้เสียที นี่แหละคือการปลดเปลื้องท่านออกจากงานที่ต้องคอยเป็นห่วง ซึ่งเป็นงานที่หนักใจและยาวนานที่สุดในชีวิตของคนเป็นพ่อแม่เลยนะคะ มันเหมือนเราบอกท่านทางอ้อมว่า พ่อคะ แม่คะ พักผ่อนได้แล้วนะ ลูกดูแลตัวเองได้จัดการชีวิตได้แล้ว เป็นการให้ความสบายใจกับท่านอย่างแท้จริงค่ะ
โห การเป็นลูกที่รับผิดชอบได้นี่เป็นการแบ่งเบาภาระทางใจที่สำคัญ แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ต่อไปอย่างที่ สี่ การสร้างสรรค์ อันนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นของขวัญที่ต้องใช้ใจใช้ความตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ คุณค่าของของขวัญแนวนี้เนี่ยไม่ได้วัดกันที่ราคาเลยนะคะ แต่มันวัดกันที่เวลาที่เราใช้ความคิดที่เราใส่ลงไป แล้วก็ความรักที่เราทุ่มเทเพื่อสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้นมา มันคือการเปลี่ยนความรู้สึกดีๆ ที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นของขวัญที่จับต้องได้ สื่อถึงความใส่ใจของเราได้ดีมากๆเลย บทความเขาก็มีไอเดียเก๋ๆแนะนำไว้นะคะ เช่น เครื่องหอมทำมือค่ะ อาจจะลองทำสบู่ก้อนเล็ก ๆ เทียนหอม หรือสเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันหอมระเหยง่าย ๆ โดยเลือกกลิ่นที่คิดว่าท่านน่าจะชอบแล้วก็ช่วยให้ผ่อนคลาย เช่น กลิ่นลาเวนเดอร์ คาโมไมล์หรือกลิ่นส้มสดชื่นๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เป็นของขวัญที่ได้ใช้ประโยชน์จริง ๆ ด้วย แล้วก็ยังสื่อถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ
ค่ะ หรือครีมบำรุงผิวจากธรรมชาติก็ได้นะคะ อาจจะลองทำครีมทามือง่าย ๆ หรือลิปบาล์มจากส่วนผสมธรรมชาติอย่างเช่น ไข่ผึ้งน้ำมันมะพร้าว อันนี้เหมาะมากถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบทำสวน หรือมีปัญหาผิวแห้งมือแห้งง่าย
ครับ
อีกไอเดียหนึ่งที่น่ารักแล้วก็สร้างสรรค์ดีคือทำสมุดคูปองบริการจากใจค่ะ
สมุดคูปอง
ใช่ค่ะ อันเนี้ยสนุกดี คือเราทำเป็นคูปองเล็กๆ หลาย ๆ ใบให้ท่านเก็บไว้ แล้วท่านสามารถเอาคูปองนี้มาแลกบริการพิเศษจากเราได้ เช่น อาจจะมีคูปองนวดไหล่ สิบห้า นาที คูปองทำอาหารจานโปรดให้หนึ่งมื้อ หรือคูปองช่วยล้างรถให้อะไรทำนองนี้ค่ะ มันเป็นวิธีที่น่ารักในการมอบเวลาและแรงกายของเรา แล้วก็ยังสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วยนะคะ
โห ไอเดียคูปองนี่น่ารักมากเลยครับ ทำให้การช่วยเหลืองานบ้านหรืองานอื่นๆ มันดูไม่เป็นหน้าที่ แต่เป็นของขวัญแทนไปเลย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นอะไรง่าย ๆ อย่างกรอบรูป หรือกล่องความทรงจำที่เราตกแต่งเอง อาจจะหากรอบรูปไม้เรียบๆ หรือกล่องเปล่าๆมา แล้วเราก็มาเพ้นท์มาวาดลาย หรือติดรูปเล็ก ๆ ของครอบครัวลงไป ใช้เก็บรูปถ่ายหรือของที่ระลึกเล็ก ๆ น้อยๆ มันเป็นของขวัญที่ดูเรียบง่าย แต่ว่าเต็มไปด้วยความตั้งใจของเราค่ะ
ครับผม
การให้ของขวัญที่เราทำเองแบบนี้นะคะ มันเหมือนการส่งสารไปบอกท่าน ว่าเรายอมสละเวลา และใช้ความคิดเพื่อท่านโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งในยุคที่ทุกอย่างมันสำเร็จรูปหาซื้อได้ง่าย ๆ เนี่ย ของขวัญที่มาจากความตั้งใจทำเองแบบนี้ มันมีคุณค่าทางใจที่พิเศษมากๆจริง ๆ ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ มันคือการให้คุณค่ากับเวลา และความตั้งใจมากกว่ามูลค่าทางวัตถุจริง ๆ และสุดท้ายครับ ประการที่ ห้า แสงสว่างทางปัญญา อันนี้ฟังดูเป็นของขวัญที่ลึกซึ้ง แล้วก็มีความหมายมากที่สุดเลยนะครับ
ถ้ามองในมุมของหลักธรรมทางพุทธศาสนาแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณขั้นสูงสุดเลยค่ะ เพราะมันคือการช่วยชักนำท่านไปสู่หนทางแห่งบุญกุศลและปัญญา ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเลยทีเดียว แต่ว่าเราสามารถประยุกต์หลักการนี้ให้เข้ากับวิถีชีวิตและก็บริบทของแต่ละครอบครัวได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องศาสนาเพียวๆอย่างเดียวเสมอไปค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เช่น การอำนวยความสะดวกในด้านที่ท่านสนใจอยู่แล้วค่ะ หากท่านมีความเชื่อหรือสนใจในทางศาสนาอยู่แล้วเนี่ย เราก็อาจจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ท่าน อย่างเช่น ขับรถพาไปวัดทำบุญ พาไปฟังเทศน์ หรือช่วยเปิดธรรมะดีๆใน YouTube ให้ฟัง หรือสนับสนุนเมื่อท่านอยากจะบริจาคตามกำลังศรัทธา แต่หัวใจสำคัญคือการอำนวยความสะดวกและสนับสนุนนะคะ ไม่ใช่การไปบังคับหรือพยายามไปเปลี่ยนความเชื่อเดิมของท่าน
ครับ เน้นการสนับสนุนสิ่งที่ท่านสนใจอยู่แล้ว ไม่ใช่การไปยัดเยียดสิ่งที่เราเชื่อให้ท่าน
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านอาจจะไม่ได้เคร่งครัดเรื่องศาสนามากนักคำว่าแสงสว่างทางปัญญา ก็อาจจะหมายถึงการนำท่านไปสู่ความสงบ หรือเป้าหมายในชีวิตในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ เช่น อาจจะชวนท่านทำสมาธิแบบง่ายๆ เพื่อผ่อนคลายจิตใจ หรือชวนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเงียบๆ หรือแม้กระทั่งช่วยท่านค้นหาสิ่งที่ท่านอยากทำเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเล็กๆ น้อยๆ ตามกำลังความสามารถของท่าน
อืม
สุขทางใจอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการบริจาคเงินเล็กๆ น้อยๆ ช่วยเหลือมูลนิธิที่ท่านสนใจ หรือการทำงานอาสาสมัครในด้านที่ท่านถนัด การให้มันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า แล้วก็มีความหมายในชีวิตมากขึ้นค่ะ
ครับ และเหมือนจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับการมอบแสงสว่างนี้
ใช่ค่ะ และอาจจะเป็นวิธีที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คือการที่เราดำเนินชีวิตที่ดีงามเป็นแบบอย่างนี่แหละค่ะ
การเป็นแบบอย่าง
ค่ะ การที่เราเป็นลูกที่มีคุณธรรม มีความเมตตา รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวของเราเอง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ชีวิตที่ดีงามของเรานี่เองค่ะ คือบ่อเกิดแห่งความภาคภูมิใจ แล้วก็ความสงบสุขในใจของท่าน เป็นเครื่องยืนยันที่มีชีวิต ว่าการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนของท่านทั้งหมดนั้น มันได้ผลดีที่สุดแล้ว
ครับผม
เป้าหมายสูงสุดของการมอบของขวัญชิ้นนี้นะคะ ถ้ามองในทางธรรมก็คือช่วยให้ท่านพ้นทุกข์ แต่ถ้ามองในทางโลกทั่วไปก็คือการช่วยปลดเปลื้องท่านจากความกังวล ความเสียใจ ความกลัวต่างๆ นานา ช่วยให้ท่านได้พบกับความสงบสุขทางใจ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม และการที่เราดูแลชีวิตตัวเองให้ดี ไม่เป็นภาระ ไม่สร้างเรื่องให้ท่านต้องร้อนใจ นั่นแหละค่ะ คือการมอบความสบายใจและความสงบใจ ซึ่งเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ท่านได้จริง ๆ
โอ้โห ฟังทั้งหมดแล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วการบำรุงบิดามารดาตามแนวทางที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการจัดงานใหญ่โต หรือการให้ของขวัญราคาแพงๆเป็นครั้งคราวนะครับ แต่มันคือการกระทำเล็กๆ น้อยๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอทำด้วยความเข้าใจ ด้วยสติ ผ่านการมอบของขวัญทั้ง ห้า ประการนี้ ที่มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ และที่น่าสนใจนะคะ คือผลดีหรืออานิสงส์จากการบำรุงบิดามารดาอย่างถูกวิธีเนี่ย มันไม่ได้เกิดกับคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเดียวนะคะ แต่มันย้อนกลับมาส่งเสริมตัวผู้ทำโดยตรงเลยค่ะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความอดทนมากขึ้น รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น มีสติปัญญา มีเหตุมีผล รู้จักคิดใคร่ครวญแก้ปัญหาต่างๆ ได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง แล้วก็มักจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เพราะว่ามีพื้นฐานจิตใจที่ดี เหมือนเป็นการสร้างมงคลหรือสร้างความเจริญให้ตัวเองได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ภายในบ้านของเราเอง ผ่านการปฏิบัติต่อบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราสองท่าน ด้วยความรักและความกตัญญูอย่างแท้จริง
ต่อจากเรื่องทั้งหมดนี้นะครับ คือเราคุยกันถึงอะไรที่ควรมอบให้ท่าน นั่นคือของขวัญ ห้า ประการไปแล้ว แต่อย่างไรหรือวิธีการที่เราใช้สื่อสารความกตัญญูเหล่านั้นออกมา ทั้งน้ำเสียงคำพูดที่เราใช้ ความถี่ในการแสดงออก หรือแม้แต่ความจริงใจที่ท่านสัมผัสได้จากเรา สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อคุณค่า หรืออาจจะไปลดทอนคุณค่าของการกระทำดีๆ ที่เราตั้งใจทำไปได้อย่างไรบ้าง ประเด็นเรื่องวิธีการสื่อสารนี้คงเป็นอะไรที่แต่ละคนต้องนำกลับไปขบคิด แล้วก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับความสัมพันธ์ แล้วก็บริบทของครอบครัวตัวเองต่อไปนะครับ